สนับสนุนโดยรถยนต์ MG
พี่ได้ปากกาแล้วครับ
อ้าวมาเลยนี่สองจุดนี้ครับ
อ่าฮะโอเคฮะ
ตรงนี้เลย ครับ โอเค เรียบร้อยนะ
ครับครับ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้ว อาทิตย์หน้านี้โรงเรียนบอกหรือยังครับว่าจะไปถ่ายที่สาขาไหน
ยังเลยฮะ
ยังเลยเหรอ
อืม
เอางี้เดี๋ยวผมตามให้นะ
โอ้ครับผม
โอเคเดือนนี้เก็บไปเกี่ยงเรียนแล้วครับ
เอ่อ
หกไหม
ประมาณนั้นฮะประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่ะ
ยังไงก็ต้องฝากขอบคุณฝ่ายการตลาดมากเลยนะครับ
ครับ
ให้งานผมทำมาเนี่ยจะ2 ปีแล้วยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยอะ
อย่างนี้ไว้ผมจะหาโอกาสให้เจอกันสักทีหนึ่ง
อืมครับ
ดีไหม
ได้ฮะ
โอเคโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่คุณโตทำเนี่ยก็เหมือนกับเสริมภาพลักษณ์ให้กับโรงเรียนดีมากเลยตรงตามโจทย์ที่ทางหัวหน้าการตลาดคนใหม่เนี่ยเขาวางไว้เป๊ะเลย
ครับ
และทีมเนี่ยเหมือนกับเป็นทีม outsource มาเป็นบริษัท outsource มา
ครับ
ทำงานเก่งตรงเป้าชัดเจน
อืม
สุดยอดที่สำคัญนะ สวยด้วย
<laughs> ครับ
สวยเลยอ่ะ
อืม
คุณโตสดอยู่ใช่ป่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอกครับไม่เป็นไร
เฮ้ยผมแนะนำให้ เฮ้ย
ไม่ต้องเลย
สวยสวยโอ้ย
ผมเข้าใจแต่ว่าผมว่าคงจะหาคนที่มันทนผมได้ไม่ง่ายๆแล้วฮะก็
แล้วแต่
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากเลยพี่พันธุ์
ครับครับ <laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะฮะพอดีจะไปหาลูกนิดนึง
ครับ โอเคครับ
นะ ขอบคุณมากนะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีครับครับ
น้าซื้อหนังสือมาฝากครับ เก็บเอาไว้ดีๆนะ
ขอบคุณครับ
น้าไปก่อนนะครับ
เต้ยไม่ได้ตั้งใจนะครับพ่อที่ไปถ่ายรูปหน้าเขา เต้ยแค่รู้สึกว่าหน้าของน้าเขาอะครับเหมือนแม่เลย ก็ถ้าเกิดว่าต้าไปขอน้าเขาถ่ายรูปดีๆ เตอร์ก็กลัวว่าน้าเขาจะว่าเตอร์ว่าเตอร์อ่ะพูดไม่รู้เรื่อง ให้เตอร์ไปขอโทษน้าเขาก็ได้นะครับพ่ออย่าโกรธเตอร์นะครับ
ไอ้เรื่องถ่ายรูปเขาก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่ไปคุยกับไอ้ แล้วเป็นไงอะ คุณมิ้มน้องสาวแหม่มนี่เขาฝากจิกกัดอะไรโตอีกปะ
คนดีๆตั้งเยอะตั้งแยะให้เลือกอ่ะพี่ก็ไม่ชอบเนาะ
ตอนนี้พี่ฉันต้องการแกหายไปไหน
แม่ พ่อเขาเป็นอะไรอ่ะ พ่อเขาเป็นอะไร ทำไมเขาต้องโกรธอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม
คือ
ชามเตอร์มีหมูเยอะอีกแล้ว
อืม
พ่อ เตอร์ขอโทษนะที่ไปถ่ายรูปคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต พ่อไม่โกรธต้นรู้ได้ไหม
อืม ดีแล้วล่ะลูก เออ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะไปถ่ายรูปนะ ถ้าอยากไปกับพ่อไหม
อยากไปครับอยากไป
ถ้าอยากไปก็อาบน้ำครับ
โอเคครับไปเลยครับ
อืม เดี๋ยว
ครับ
แล้วโจไม่กินเหรอ
กินครับกิน
กินกิน แปรงฟันยังอ่ะ หล่อเล่นกินนะลูก
พ่อ ทำไมเราต้องรีบคืนหนังสือด้วยอ่ะ
เอา ก็บอกแล้วไงลูกว่ามันแพง ถ้าเราทำพังไปเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาล่ะ เดี๋ยวทำงานเก็บเงินเองอ่ะจะซื้ออีกสักกี่เล่มก็ได้ใช่ไหม
ครับ
สวัสดีครับคุณโต <laughs> อันนี้เป็นคิวถ่ายของวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ห้องคหกรรมถ่ายภาพฝีมือเด็กนิดนึงนะครับยังไงเดี๋ยวผมรบกวนช่วยถ่ายรูปครูฝึกสอนเพิ่มผมหน่อยพอดีผมทำตกคิวไปอะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีรูปครูฝึกสอนผม
อ้าว ดีครับพี่
<laughs> งานเข้าแน่ๆเลยครับ
อืม โอเคครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับว่าแล้วไม่อยากจะเชื่อที่เขาบอกคุณโตเนี่ยเป็นสายแรงสายเหวี่ยง <laughs> ผมว่าตัวจริงอะใจดีกว่าตั้งเยอะ <laughs> ผมพูดมากไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกฮะก็ มีลูกแล้วก็อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เย็นลงอ่ะ
อ๋อครับ <laughs> ได้เข้าเรียนเหรอครับ
อ๋อเข้าแล้วฮะแต่ว่า วันนี้วันหยุดก็เลยพามาด้วยครับ
อ๋อสนใจเรียนที่นี่ไหม
โอ้ พี่แว่นผมไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอมหรอก
เฮ้ยใช้โควต้าได้ทางการตลาดเขาบอกมาพูดเหมือนจะให้เรียนฟรีเลยนะ
จริงดิเฮ้ยเตอร์อยากเรียนที่นี่ไหมลูก
จริงดิ
อืม
พ่อลูกพูดเหมือนกันเลยนะ
จริงดิ
จริงดิ เอ้า
ครับไป
ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายเลยไหมครับจะได้ไม่เสียเวลากันตรงนี้เนาะโอเค
ได้ฮะโอเคพี่ ไป
ไป
อยากได้เหรอลูก
ไม่หรอกครับก็เห็นพ่อจะเอาไปคืนก็เลยอยากดูซะหน่อย
เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับทีม marketing ที่เขามาช่วยให้งานคุณไง
อ๋อ ดีฮะผมจะได้ขอบคุณเขาซะหน่อย
ใช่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 เอาหน่อย คุณมิ้น